ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตยอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจําวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจําวันเรื่องราวาที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทังแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจําวันมื้อนี้พบกันในวันที่14่กุมภา ในหัวข้อเรื่องที่มีสื่อว่าทรงสัญญาณขอความ่วยเหลือและพระวจ,จนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนหู้และสามัคคีทำห่วมกันในมื้อนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเพลงสรรเสริญบทที่34ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ส0พระธรรมเพลงสรรเสริญบทที่34ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ส0ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อเป็น,นี้ ข้าน้อยจะโมทนาขอพระคุณพระเจ้าอย่าเวยอยู่ตลอดเวลาและจะบดยุดเสารย่องยองสรรเสริญพระองค์จักเถือข้าน้อยจะย่องยอพระเจ้าอย่าเวในสิ่งที่ทรงกระทำขอให้ผู้ที่ถือคมเหงฟังและเบิกบานใจเถิดจงห่วมกับคอยประกาศว่าพระเจ้าอย่าเวยิ่งใหญ่ให้พวกเขาสรรเสริญพระนามของพระองค์พร้อมกัน ข้าน้อยภาวนาอธิษฐานหาพระเจ้ายาเวและคำตอบก็มีมาสงปลดปล่อยข้าน้อยจากความย่านทั้งสิน้นผู้ที่ถือคมเหงเมื่อเบิงพะองลงก็เบิกบานใจและพวกเขาบได้ถืออับอายจากเถื่อผู้ขาดที่เพิงเมื่อห้องหาพระเจ้ายาเวแล้วคำตอบก็มีมาโะลงสวยเอาล้าจากความเดือดห้อน เทวดาของพระเจ้ายาวเวเฝ้าหักษาผู้ที่ยำเก่งพระองค์และช่วยพวกเขาให้พ้นจากอันตรายได้จงพิสูจน์ด้วยตนเองเถิดว่าพระเจ้ายาเวาดีสดัใใดความสุขเป็นของผู้ที่ปลอดภัยอยู่ในพระเจ้าประสานของพระองค์ทุกคนจงยำเกรงพระเจ้ายาเวาผู้ที่เสื่อฟังพระองค์ต้องการสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น แม่แต่ฝูงสิงก็อึดอยากย้อนขาดอาหารแต่ผู้ที่เสือฟังพระเจ้ายาเวอย่างจริงใจบอกาดสิ่งดีจักเธอเมื่อเหือนเถียงนาของซ้ายผู้ตั้งหักฐานอยู่ในเขตสนบทของอาลัสกาถึกไฟไหม้แล้วถึกปะทิมให้อยู่ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นบ่มีบอลอาศัย โดยมีอาหารเครื่องนงหมเพียงแต่หน่อยเดียวท่ามกลางฤดูหนาวที่หุนแห้งในรัฐที่หนาวที่สุดของอเมริกา3อาทิตย์ต่อมาสซายผู้นั่นได้หับการสวยชีวิตเมื่อเฮือบินลำหนึ่งบินผ่านมาและเห็นรหัสขอความสวยเหลือขนาดใหญ่ที่เล้าเขียนลงเทิงหิมมะด้วยขีมินมอสีดำกษัตริย์ดาวิดผู้เขียนพระธรรมเพลงสรรเสริญก็อยู่ในเวลาหุุงยากลำบาก ท่านถือกษัตริย์โซนภูมิใจอิสสาไลและหาทางที่จะฆ่าท่านท่านจึงหนีไปเมืองกาดและเหตุเป็นคือคนบ้าเพื่อจะรอดชีวิตเหตุการณ์นั้นได้กลายเป็นที่มาของพระธรรมเพลงสรรเสริญบทที่34ซึ่งดาวิดได้อธิษฐานต่อพระเจ้าและพบกับสันติสุขพระเจ้าทรงฟังคำอ้อนวอนและสวยทานให้รอดพ้น เจ้ากำลังสิ้นหวังและห้องขอความสวยเหลืออยู่หรือบอ่จงมั่นใจเถิดว่าพระเจ้ายังคงฟังและตอบสนองต่อคําอธิษฐานที่สิ้นหวังของเฮาเสมอเส้นเดียวกับดาวิดพระเจ้าทรงเอาใจใส่ต่อเสียงห้องทูนของเฮาและกำจัดความย่านกลัวไปจากใจและทรงสวยเฮาจากความเดือดหอนท่านผู้ฟังที่คลรบ พระคมพีเสิญสวนให้เฮามอบความเดือดห้อนของเจ้าไว้กับพระเจ้ายาเวสาพระองค์จะปกป้องคุ้มครองเจ้าไว้เมื่อเฮามอบสถานการณ์ที่ยากลำบากไว้กับพระเจ้าเฮาสามารถวางใจได้ว่าพระองค์จะทรงสวยในยามที่เฮาต้องการและเฮาจะปลอดภัยอยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ท่านผู้ฟังที่ขลรบขอให้ท่านผู้ฟังคิดลายไข่ควรเบิงว่าท่านได้หู้สึกสงบสุขหลังจากได้ห้องหาพระเจ้าบ่พระองค์ได้สวยทานให้พ้นจากสถานการณ์ที่มดหวังบ่และก็มาถึงส่วงสุดท้ายของมานาประจําวันซึ่งเป็นเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแด่พระเจ้าขอบคุณที่ทรงฟังคำอธิษฐานและประทานการปลอบโยนสันติสุขและสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับลูกยิ่งไปกว่านั้นขอขอบคุณที่ทรงสวยกู้จากความบาปอธิษฐานโดยความเสือในน้ำสือพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน